ผมโฟวินนะแต่วันนี้ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะแนะนำตัวหน่อยครับ
คุณแบงค์ครับ ผมเปลี่ยน skin เรียบร้อยครับ
โอเคเดี๋ยวผมเดินพาไปดูคุณแบงค์เลยแล้วกันนะ ก็คือเนี่ย คือที่อันนี้ ก็ได้มาแล้วล่ะ ซึ่ง อันนี้ผมมี skin เป็นตัวแล้วนะ
ผมก็มีครับนี่ครับนี่ครับ
เป็น skin ของตัวคนเองนะไม่ใช่ของคนอื่นมาใช้นะครับ
ใช่ครับ แต่งเองนะครับ
คุณแบงค์ไม่ได้แต่งเองครับคุณแบงค์เขาโหลดมาครับ
แต่คุณคงแต่งเองครับ
ผมแต่งเองนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมบอกนะ skin ผมเป็นยังไง โอเค skin ผมนะ ซึ่งไม่มีใครลอกเลียนแบบแน่เลย นี่ครับไม่มีใครลอกเลียนแบบอย่างแน่นอนนะครับ อ่าผมต่อชุดเกราะให้แล้วกันนะ ก็มาเล่นเซิร์ฟคุณแบงค์เหมือนเดิมนะครับ
เซิร์ฟเดิมอะครับ เมื่อวานได้ดูคลิปผมกันหรือยังนะครับ
ไม่ เฮ้ยเมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปให้หน่อยครับ
เออ
นี่ครับ
ลืมนะ
นี่คือ skin ของผมเลยนะไม่มีใครลอกเลียนแบบอย่างแน่นอน นะฮะก็ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่คือ skin ของผมมา ตัวจริงแน่นอนนะครับ ถ้าเจอนะถ้าเกิดตัวปลอมก็ช่างแม่งฆ่าแม่งเลย เดี๋ยวตัวปลอมก็ฆ่าครับ
ข้างหลังผมมี Enderman ครับ
เฮ้ยคุณแบงค์คุณนิ่งทำไมอ่ะ เฮ้ยแบงค์
ครับ
นิ่งทำไม คุณแบงค์ก็ทำอะไรไม่รู้ครับ เหมือนจะเลือกของโดยการใช้
ครับไม่ได้ใช้อะไรครับ
เขาเลยเขาอะใช้ใช้โปรนะแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้โปรนะ เขาที่เขาโหลดตัวใช้โปรมานะครับแต่เขาไม่ได้ใช้นะยกเว้นวาร์ปมาหาผม ก็คือเซิร์ฟเนี้ย ใครอยากเล่นก็ ผมไม่รู้จะแจก map ดีไหมนะ คือใครเคยดู Minecraft นี่ยัง ไม่ คุณแบงค์กับโฟวิน เอ็ม Minecraft จะเกิดอะไร นะใครดูมากครับอันนั้นเป็น อี พี แรกส่วนนี้ อี พี ที่สองแล้วนะครับ ก็อันนี้นะ คือก็ยังไม่มีอันนี้เพิ่มถ้าเกิดใครอยากเล่นกับผมก็ทักมาได้นะทางไลน์นะผมเคยแจกไปแล้วนะ พี่แบงค์หาหาคือหมามาจากไหน หาไม่ได้นะ
เสก
มันไม่มีทางครับ
ใช่ไหมครับเสก
ฮะ
เสกเอา
คุณแบงค์เสร็จไหม ตอนนี้คุณแบงค์เขาเสร็จอะเขาเสร็จที่ชุดเกาะหมามานะฮะ
เสกอันเดียวเองครับ
ไม่รู้เขาจะเสร็จทำไมส่วนผมไม่มีโปรอะไรเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอขออัดคลิปหยุดคลิปแป๊บนึง
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่ง คือก็ อาจจะแหลกนะเพราะว่า ผมมาเล่นเซิร์ฟเขานะ ที่เขาไม่แหลกเพราะว่าเขาเล่นเซิร์ฟของเขาเอง นะ ก็ เขาก็โชคดีนะ
อ้าวไม่โชคดีนะครับโชคร้ายครับ
ขอโทษครับอย่าไปเก็บม้ากันนะครับ คือมันแหลกนะก็ขอโทษนะครับ สตันเลย แหลกมากครับจังหวะนี้เพราะว่าไอ้เน็ต
เข้าบ้านกันโควิด
ไอ้เน็ตมันไม่ค่อยดีอะ อะไรนะคุณแม็ก
เข้าบ้าน เข้าบ้านครับเข้าบ้าน
ตอนนี้ผมเข้าไม่ได้หรอกครับแหลกครับ ที่ผมแหลกเพราะไอ้เซิร์ฟไอ้แบงค์นี่แหละมันดีปะเนี่ย เซิร์ฟปลอมไหมเนี่ย เซิร์ฟแท้หรือเซิร์ฟปลอม
แพ้ อุ้ยไม่แพ้ ไม่แพ้ ไม่แพ้
โอเคอันนี้ผมแหลก
ไม่แพ้ ไม่แพ้แล้ว ยังไง ยังไง
ตอนนี้ผมขึ้นไม่ได้เลย แต่แบงค์ช่วยดิเราจะตายแล้วเนี่ย
ฮะ
เราจะตายแล้วซอมบี้มันลงมาในบ่อ บ่อของหมาเนี่ย เราว่าชาตินี้เราตายแล้ว แบงค์ลาก่อย
ตายยัง
ยังเอื้อตายแล้ว ไอ้แบงค์ยังไม่ช่วยเราเลยอ่ะ
เอาเราก็จะตายเราก็กำลังเอาอาหารอยู่เนี่ย
เราตายแล้ว creeper ระเบิดอะหมาหลุดอะ ปล่อยหมาเนาะทิ้งหมาไปเนาะ ทิ้งหมานะ เราทิ้งหมานะ เอาไอ้แบงค์อย่าเก็บของเรา เก็บเลยไอ้แบงค์
เดี๋ยวเราช่วยนะเราเก็บเอาคืนให้ไปในบ้าน
เอาชุดก่อนไหมเรา เออ
มาดิอยู่ในบ้านเนี่ย
ชุดก่อน
ทุกคนอยู่ในบ้าน
เอาเองเอาเก็บใส่กล่องเลยมันไม่กลัวซอมบี้ มันไม่เกรงกลัวเลย creeper ระเบิดบ้านก็ไม่เป็นไร ทิ้งม้าไปเนาะเอาปะ
ทิ้งเลย
แต่เอาอันม้าก่อนดิ โอเคครับก็ท่านผู้ชมครับ ก็คือเกิดเสียงโต้แย้งขึ้นมานะฮะ ก็ขอโทษนะครับ
ไม้เราถ้าเกิดมันอยู่อ่ะ ไม้เรากับโฟอินอยู่อ่ะ
มันก็ยังไม่หนีไปไหนเนาะ
ไม้นำนะ
ไม่นอนไม่นอนบูเลยบูเลยไม่กลัว มัน ซอมบี้มันกระจอก ตายไปซะ บุ่ม creeper อ่อนนะ ท่านผู้ชมครับ creeper นี่อ่อนที่สุดใน Minecraft แล้ว มาแบ่งเรา
เขาเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ้ ขอชิ้นเนื้อชิ้นหนึ่งดิ
แล้วเถอะ ไม่มี
มีมีชิ้นหนึ่งอะเอาไปเลย โอเคครับก็ คือแบบว่าจะเลิกอัดดีไหมเนี่ยครับผู้ชม อัดมาหกนาทีแล้ว คุณแบงค์เลิกอัดยัง
เลิกอ่านแล้ว
โอเค โอเค โอเคทำอะไรต่อ โอเคครับก็แปลว่าวันนี้นะ
พอมาแค่นี้ก่อนนะครับ
คือ
ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยนะครับ
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะแชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะครับโอเค
เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆด้วยกันนะครับ
โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ